ดรีม เอ็กซ์เพรส เด็กซ์ และซึบุราย่าโปรดักชั่นจับมือซีคอนสแควร์ผนึกกำลังรวมพลฮีโร่แห่งแสงเปิดตัวผู้พิทักษ์โลกอุลตร้าแมน บริษัท ดรีม เอ็กซ์เพรส เด็กซ์ พันธมิตรบริษัทซึบุราย่าโปรดักชั่นซึบุราย่าโปรดักชั่นร่วมกับซีคอนสแควร์ทุ่มงบจัดอีเวนต์ใหญ่อลังการอุลตร้าแมน The Hero Premiere 2024 in Thailand สุดยิ่งใหญ่รวมตัวอีกครั้งกับเหล่าพี่น้องอุลตร้าแมน พร้อมเปิดตัวนักรบแห่งแสงคนใหม่ล่าสุด อุลตร้าแมนอาร์คที่แรกในประเทศไทยขนาดใหญ่สูงกว่า 5 เมตร และผองเพื่อนสัตว์ประหลาด ไคจู ความสูง 2 เมตรนซีคอนสแควร์ฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นายกวินโรจน์รัตนวานิชผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจผู้ถือลิขสิทธิ์อุลตร้าแมนในประเทศไทย โดยบริษัท ดรีม เอ็กซ์เพรส เด็กซ์ จำกัดเปิดเผยว่า ดรีม เอ็กซ์เพรส เด็กซ์ ตอกย้ำความเป็นผู้นำในฐานะบริษัทตัวแทนลิขสิทธิ์อนิเมะการ์ตูนครบวงจรจากประเทศญี่ปุ่นและถือเป็นเจ้าใหญ่ของประเทศไทยผ่านความสำเร็จจากการจัดงานอุลตร้าแมน The Hero Premiere 2024 in Thailand ที่กลับมาสร้างประสบการณ์สุดพิเศษให้กับแฟนๆ อีกครั้งโดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากเหล่าพันธมิตร บริษัทซึบุราย่าโปรดักชั่น ซึบุราย่าโปรดักชั่น และศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ร่วมนำเหล่าแฟนคลับอุลตร้าแมนย้อนความทรงจำวัยเด็กพร้อมประชาชนทั่วไป เปิดสัมผัสประสบการณ์การกลับมารวมตัวกับเหล่าพี่น้องอุลตร้าแมนในปีนี้ และร่วมฉลองครบรอบ 15 ปีอุลตร้าแมนซีโร่พร้อมประกาศเปิดตัวอุลตร้าแมนอาร์คนักรบแห่งแสงคนใหม่ล่าสุด ผ่านโชว์เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่และกิจกรรมสุดประทับใจ ไฮไลท์และความพิเศษของการจัดงานอุลตร้าแมน The Hero Premiere 2024 in Thailand ในครั้งนี้ผู้จัดงานได้เปิดลานซีคอนสแควร์ฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์ถนนศรีนครินทร์เนรมิตเมืองสึคากาวะ จังหวัดฟุกุชิมะประเทศญี่ปุ่น สร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ซึ่งเป็นเมืองพี่เมืองน้องของเหล่าอุลตร้าแมนและไคจู ซึ่งแฟนๆ ได้พบกับพี่น้องอุลตร้าแมนทั้งตื่นตาตื่นใจไปกับอุลตร้าแมนอาร์คนักรบแห่งแสงคนใหม่และอุลตร้าแมนไรซิ่งขวัญใจเด็กยุคใหม่ที่กำลังโด่งดังใน Netflix ขนาดความสูง 2.6 เมตร และมาสคอตเบบี้ไคจู เอมิ ซึ่งส่งตรงจากญี่ปุ่นเพื่อให้ชาวไทย ได้สัมผัสและถ่ายรูปร่วมกันรวมไปถึงกิจกรรมที่น่าตื่นเต้น meet greet ใกล้ชิดกับเหล่าพี่น้องอุลตร้า ทั้งอุลตร้าแมนอาร์ค อุลตร้าแมนอาร์ค อุลตร้าแมนซีโร่ อุลตร้าแมนซีโร่ อุลตร้าแมนทีก้า อุลตร้าแมนไทก้า และอุลตร้าแมนคลาสสิกได้ทุกวันงานในบรรยากาศนิทรรศการ History of Ultraman ฉลองครบรอบ 15 อุลตร้าแมนซีโร่รวมทั้งการแสดงสุดพิเศษอุลตร้าแมน Live Action Show นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายภายในงานที่ผู้จัดงานเตรียมมาให้ผู้ร่วมงานได้ร่วม ประสบการณ์เดินทางสู่ดาว M78 ไปด้วยกันอย่างสนุกสนานโดยวันงานยังได้รับเกียรติจากนักร้องชื่อดังคุณโอมปัณฑพลประสานราชกิจที่ถือเป็นแฟนตัวยงของอุลตร้าแมนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจคือการ์ดสติกเกอร์สะสมแห่งยุค 90 Animate Print and Design X หมากฝรั่งคิดคิดก็มาร่วมเปิดตัวการ์ดคอลเลกชันชุดใหม่อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟเปิดโฉมสุดยอดการ์ดวิบวับระยิบระยับงดงามตระการตาถึง 358 แบบพร้อมแจกฟรีการ์ดคอลเลกชันชุดแรก Limited Sample 200 กล่องภายในงานตลอดจนได้อิ่มอร่อยกับอาหารญี่ปุ่น ร้านดังหลากหลายและแฟนๆได้มีโอกาสเพลินๆช็อปสินค้าอุลตร้าแมนลิขสิทธิ์แท้จากประเทศญี่ปุ่นในราคาสุดคุ้มกันอย่างจุใจนายกวินกล่าวนอกจากนี้แฟนๆอุลตร้าแมนยังสามารถส่งกำลังใจพร้อมร่วมปลดปล่อยพลังแห่งจินตนาการไปกับอุลตร้าแมนอาร์คโดย Dream Express Dex จะเริ่มปล่อยทีวีตัวซีรีส์อุลตร้าแมนอาร์คครั้งแรกออกอากาศในวันอาทิตย์ที่วันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ทางรายการการ์ตูนดังสุดสัปดาห์ ช่อง 7 และจะออกอากาศของทุกวันอาทิตย์เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปอีกทั้งยังมีออกอากาศทางช่อง YouTube Dex Club ทุกวันอาทิตย์เวลา 7:30 น.เช่นกันอย่างไรก็ตามอุลตร้าแมนฮีโร่ในแห่งแสงในตำนานนับว่าเป็นตัวละครจากภาพยนตร์และซีรีส์จากประเทศญี่ปุ่น ที่แฟนๆทั่วโลกต่างเติบโตมาพร้อมกันในหลายรุ่นตั้งแต่ปี 1966 จนถึงปัจจุบัน และยังได้รับความนิยมเป็นที่ชื่นชอบจนสามารถสร้าง Impact ให้กับงานอุลตร้าแมน The Hero Premiere 2024 in Thailand โดยได้รับกระแสตอบรับมีผู้มาร่วมงานอย่างล้นหลามในช่วงตลอดระยะเวลาการจัดงาน 12 วัน 3-14 กรัมค 0.67 ที่ผ่านมาสำหรับแฟนๆของอุลตร้าแมนสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมดีๆต่อเนื่องได้ที่ Dex Club นายกวินกล่าวทิ้งท้าย